ยานพาหนะ ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์เล่นในแม่น้ำลำคลอง ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์เล่นในแม่น้ำลำคลอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครู อิงดาวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย คมนาคมค่ะ
นิทานเรื่อง ไปอย่างไรดีนะ เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย พี่หลี เล่าโดย ดาวจุฬา สินตุ้นค่ะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลาย พรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเผลเก๋ไก๋ พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟ รถทัวร์ เรือดี รถไฟฟ้า แท็กซี่ เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉัก ปูนปูนช้ามาก ไม่ไปละจ้า รถทัวร์ แป้นแป้น ปานปาน อุ๊ย ช้าเหมือนกัน ไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำลัดล่อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ ไม่มี ไม่มี ไปบ้านปู่ย่า เครื่องบิน บรือบรือ ไวไว อุ๊ย แพงเกินไป ไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคน งั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลัง พ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่า กะดูคร่าวๆสี่ชั่วโมงกว่าๆ ทางกว่าสามร้อยกิโล โอ้โห โอ้โห ไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉัก ใช้เวลาสักหกชั่วโมงกว่าๆ รถทัวร์ไม่ต่างกันนัก ใช้เวลาสักห้าชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไปเครื่องบินเร็วดี ห้าสิบนาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละ ได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบห้าชั่วโมง พ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกระถินเขียวเขียวสดสด ชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่ หลานหลานนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดี ยิ้มแย้มตาหยี ถามหลานหลานว่า คืนนี้จะนอนกับใคร หลานตอบเสียงใส นอนกับปู่กับย่า
การคมนาคมเป็นการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งการคมนาคมมีทั้งหมดสามประเภทค่ะ ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การคมนาคมทางบกกันค่ะ ซึ่งการคมนาคมทางบกก็คือการเดินทางบนท้องถนนโดยรถชนิดต่างๆค่ะ เราไปดูยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางบกกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูรถยนต์ประเภทต่างๆกันเลยค่ะ
รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบัสหรือรถเมล์ รถบรรทุก รถตุ๊กตุ๊ก รถสองแถว จักรยานยนต์หรือที่เราเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ และก็ยังมีจักรยานด้วยนะคะ แล้วก็มีรถไฟ ซึ่งรถไฟที่เรารู้จักก็มีอยู่สามประเภทคือ รถไฟธรรมดา รถไฟฟ้า และรถไฟใต้ดินค่ะ
ยานพาหนะต่างๆเหล่านี้นะคะ คือยานพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางทางบกกันนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การคมนาคมทางบกและยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางบกไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปวาดรูประบายสียานพาหนะที่ชอบกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูอิงดาวแล้ว คุณครูอิงดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ